เสียงสุดยอดมาก เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คือจริงๆแล้วเราอยากจะให้ศิลปินได้ร่วมสนุกนะคะกับแฟนคลับ แต่ว่าถ้าจะให้มาเดินมาตรงนี้เนี่ยดิฉันกลัวนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามีเกมง่ายๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ศิลปินทั้ง 5 ท่านเนี่ยได้มาบอกนะคะเป็นตัวเลขนะคะนั่นไงเริ่มเพี้ยนแล้วนะคะ ง่ายๆตัวเลขนะคะ คือให้เล่นบิงโกนั่นเองไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับนะคะ ใครที่มีแบงค์ร้อยอยู่ในกระเป๋าเอาออกมาเลยจ้ะมีไหมมีไหมเพราะว่าเดี๋ยวใครมีครบนะคะ มีครบ 4 คนแรกค่ะ 4 คนแรก เดี๋ยวเราจะมีการแจกบัตรนะคะเป็นบัตร Meet and Greet นั่นเองนี่
เอ๊
ทราบไหมคะ Meet and Greet ให้ทำอะไรคะ
ครับ
คุณไบร์ท
โอ้มันลึกซึ้งมากฮะมันได้ทำอะไรที่แปลกกว่าชาวบ้านเขา
เออใช่ไหม
อ่า
หลังคอนเสิร์ตรับรองนะคะได้ใกล้ชิดกับศิลปินของเราอย่างแน่นอนอ่ะใครมีแบงค์ร้อยแล้วชูให้ดูหน่อยจ้า อ่ะแบงค์ร้อยชูสูงๆเลยอ่ะทีมงานค่ะถอดถุงก๊อบแก๊ปค่ะ เก็บตังค์เก็บตังค์ <laughs> เอาเหรออ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนมีแบงค์ร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูตัวเลขในแบงค์ร้อยนะคะ ศิลปินแต่ละท่านเนี่ยจะบอกหมายเลขนะคะ ที่เราชอบก็ได้หรือไม่ชอบก็ได้นะคะคนละหนึ่งหมายเลข แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใครมีครบทั้ง 5 หมายเลขในแบงค์ร้อย มีครบแล้วนะคะ ให้ยกมือสูงๆแล้วก็รีบเดินมาเลย 4 คนแรกเท่านั้นนะจ๊ะ เอาล่ะ